สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader นะ วันนี้เราจะมาดูความรักทั่วไป พลังงานความรักทั่วไปของคุณนะคะ ประจำปักแรกของเดือนตุลาคมนะ วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมนะคะ สำหรับวันและเดือนที่เป็นใช้ก็จะเป็น Western Astrology นะคะ จะเป็นของศาสตร์ตะวันตกนะ จะเป็นคนที่เกิดในช่วงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ สำหรับชาวราศีมีน ลัคนาราศีนะคะ ดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ สถิตตรงไหนดูได้หมดเลยนะคะ เนาะ เพราะเป็น เพราะมันเป็นการอ่านแบบทั่วไปเป็น general reading นะคะ ไม่ได้เจาะจงกับใครเป็นพิเศษนะคะ เนาะ ไม่ได้เป็นการดูส่วนตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานของไพ่เนี่ยอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะ นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่ตรงเลยหรืออย่างไรนะคะ ผ่านมันไปได้เลยนะคะ อย่าไปซีเรียส อย่าไปเครียดใดๆกับคำทำนายนะคะ เพราะว่าการดูไพ่เนี่ยก็เป็นเพียงแค่แนวทางให้คุณเท่านั้นนะ นะคะ เป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์ เป็นคำแนะนำเท่านั้นนะคะ รับแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปนะคะ อะไรที่มันไม่ใช่ก็ทิ้งมันไปได้เลยนะ พลังงานก็พลังงานของไพ่ที่เปิดอาจจะสลับสับเปลี่ยนตัวตนเป็นคุณหรือเขานะคะ vice versa หรือพลังงานรอบๆตัวคุณก็ได้นะคะ โอเคค่ะ ชาวราศีมีน ลัคนามีน ขอเริ่มดูพลังงานโดยรวมนะคะ ดูพลังงานความรักโดยรวมของคุณก่อนนะ ว่าเป็นยังไง ใบแรกตกออกมาเป็น intuition นะคะ patience and planning นะคะ ขออีกสองใบนะคะ พลังงานโดยรวม ของชาวราศีมีน ลัคนามีน Let your friends help you นะคะ This could be the one ว้าว เขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่ใช่นะคะ เหมือนตอนนี้คุณใช้สัญชาตญาณ จิตวิญญาณนะคะ ความคิด เซนส์ของคุณนะ อืม พลังงานความสัมพันธ์มันจะเป็นเหมือนแบบ ไม่คุณก็เขาอะก็ใช้เซนส์ค่อนข้างเยอะนะคะ ใน ในการมองดูว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปได้ในรูปแบบไหน เขาเป็นยังไงนะ เราเชื่อใจเขาได้หรือเปล่า มันโอเคหรือเปล่า ทั้งนั้นที่คุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้ รู้สึกเหมือนจะเป็นคนที่ใช่อะนะคะ เหมือนรู้สึกดีกับเขาอะนะคะ เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณได้เจอใครสักคนที่คุณกำลังมองหา ที่คุณมองหามา มา มา มาเนิ่นนานแล้วอะไรแบบเนี้ยเนาะ เออ เหมือน เหมือนความสัมพันธ์ตรงนี้ คุณได้มีการพูดคุยกับเพื่อนฝูงของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เพื่อจะให้ซัพพอร์ตคุณหรือขอคำแนะนำจากเพื่อนหรือบางคนอาจจะเนี่ยแหละ ไปดูหมอดูไพ่ดูอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดูว่าเขาคนนี้ใช่หรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะ อืม แล้วความสัมพันธ์ตรงนี้เหมือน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 ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณคุณคุณกำลังเจาะคุณกำลังรอคอย คุณกำลังมองนะคะ อดทนรอวางแผน ดูว่าจะเอายังไงกับคนคนนี้นะคะ เหมือนเหมือนมันค่อยๆไป มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าเหมือนค่อยๆไปทีละสเต็ปอะ ความรู้สึกของเบนน่ะนะคะ เหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ของคุณและเขาเนาะ มันเปลี่ยนกันได้นะคะ ตัวตนคุณและเขาพลังงานของไพ่นะ เออ ไม่คุณก็เขาที่รู้สึกแบบนี้นะคะ เหมือนตอนนี้ใช้ความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะนะคะ ว่าจะเอายังไง เพราะว่าแบบ มันเป็นอารมณ์ของเหมือนคนที่แบบเจอคนที่ใช่แล้วอะนะ ก็เลย ก็เลยอาจจะแบบเอาให้ชัวร์ว่าใช่แน่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ โอเค งั้นขอเริ่มดูต่อนะคะว่าพลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีน พลังงานความรักโดยรวมของคุณเป็นยังไง พลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะ พลังงานของชาวราศีมีนลัคนามีน พลังงานของคุณเป็นยังไง Nine of Swords Page of Wands The Two of Cups King of Cups นะ Knight of Swords นะคะ เออ คือ อารมณ์คุณน่ะ เหมือนเจอคนที่ใช่แล้วจริงๆอะนะคะ มันเป็น มันเป็นแบบไพ่ Two of Cups ขึ้นมานะ เหมือนคุณรู้สึกเจอคนที่คุณแบบรู้สึกอินกับเขามากๆอะ คนที่คุณแบบว่า รู้สึกว่าอยากจะไปต่อกับเขาอะไรอย่างเงี้ย อยากจะเริ่มต้นชีวิต อยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเขานะคะ แต่ตัวคุณเองในบางครั้งคุณแอบมีคิดมากนะ คิดมากอยู่นะคะว่า ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ คุณแบบเหมือนพยายามหาข้อมูล พยายามหาสิ่งใดๆก็ตามอะนะ มาแบบมาใส่ในความคิดของคุณอะว่าอาจจะเพราะว่าคนคนนี้เขาเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ยนะ มันถึงขั้นแบบบางคนอาจจะนอนไม่หลับเพราะคิดมากหรืออะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ เนาะ คือ คือ คือคุณถามว่าคุณ คุณก็บางคนอาจจะแบบไปแอบส่องโซเชียลเขาแอบไปดูโซเชียลเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่จิตใจดีนะคะ ที่เข้ามาหาคุณเนาะ เป็นผู้ใหญ่จิตใจดี แล้วคุณตัวคุณเองอะ เหมือนเหมือนบางอารมณ์คุณรู้สึกว่าคุณอยาก คุณอยากให้มันชัดเจนนะคะ คุณ คุณ คุณมันมี เป็นว่าตัวคุณลึกๆอะ คุณมันมีอารมณ์ของคนที่ หยินกับหยางนิดนึงนะ เป็นอารมณ์ของคนที่อาจจะแบบ ดื้อๆอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะคะ แต่ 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 เป็นคนที่แบบเหมือนอาจจะมีอารมณ์ใจร้อนนิดๆ เป็นคนดื้อหน่อยๆ อะไรประมาณนี้ อารมณ์ของคุณมันจะเป็นอะไรประ- ประมาณนี้นะ นะ เหมือนอาจจะเป็นคนใจร้อนนิดๆด้วยนะคะ ตัวคุณเองอะไรเงี้ย พลังงานของคุณอาจจะเลยรู้สึกว่า ถ้าหากอะไรมันไม่ชัดเจน คุณก็จะรู้สึกขัดใจ รู้สึกไม่โอเค พยายามที่จะหาคำตอบอะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนคุณก็แบบ รู้สึกแล้วแหละว่าเขาคือคนที่ คือคนที่แบบ คุณชอบมากอะไรอย่างเงี้ยนะ วาดฝันแบบอารมณ์อยากจะไปเที่ยว อยากจะไป holiday นะคะ นั่งจิบไวน์ข้างริมทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยกันเลยทีเดียวนะ หรือไม่คุณก็คิดอยากที่จะแบบไปแบบนั้นกับเขานะคะ แบบรอโอกาสให้แบบได้ไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรด้วยกันอยู่ก็เป็นไปได้เนาะ อืม นะ คือ คือ คือเหมือนอารมณ์แบบ อารมณ์อยากจะให้ ให้ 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 ให้มันแบบมั่นคงแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ คิดหนักอยู่เหมือนกันนะ คืออาจจะคิดหนักตรงที่ว่า ถ้าเขาใช่แล้วฉันจะเอายังไงต่อดี อะไรประมาณเนี้ย นะคะ อืม งั้นขอดูพลังงานของเขานะคะ ขอดูพลังงานของคนที่ชาวราศีมีน ลัคนามีนคุยด้วยนะคะ ว่าเขาคนนี้เป็นอย่างไร เขารู้สึกนะคะ กับยังไง เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีมีน Nine of Wands นะ Four of Cups นะคะ The Chariot นะคะ อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ ต่างชาติต่างทางไกล The Emperor Knight of Pentacles ไม่มองว่าคนนี้อาจจะเป็นคนที่สูงวัยกว่าคุณนั่นแหละนะคะ อาจจะมีอายุเยอะกว่าคุณ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างแดนต่างไกลกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นคน ชาติเดียวกันนี้แหละ แต่อาจจะอยู่ต่างจังหวัดต่างที่ต่างแดนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ คือเขาเองอ่ะ เขามีอารมณ์ของคนที่แบบเหมือนมีลักษณะของ player นะคะ player อยู่หน่อยๆ อาจจะดูแบบเหมือน เขาจริงจังไหมนะ เขาอะไรไหมนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคนคนนี้ในบางอารมณ์อ่ะ เหมือนเขาอาจจะเป็นคนที่ บางอารมณ์ที่เขาอยากจะเข้ามา เขาจะเข้ามานะ บางอารมณ์ที่เขาอยากจะแบบมาคุยมาสื่อสารมาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะเข้ามานะคะ แต่บางอารมณ์พอเขาจะหยุดเหมือนเขาก็จะหยุดเลยอะ อารมณ์ของเขาจะเป็นประมาณนี้นะ เหมือนวันไหนที่อยากคุยก็คุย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 อะไรอย่างเงี้ย วันไหนที่เขาอยากจะเงียบไปเขาก็จะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเนาะ ดูเขาเป็นคนที่ มีอีโก้ระดับหนึ่งด้วยนะ แล้วเป็นคนที่เหมือนแบบ ถ้าอยากจะได้อะไรแล้วอะ เขา เขา เขาต้องเอามาให้ได้นะคะ คือความรู้สึกที่เขามีต่อคุณน่ะ เบ้นดูไปว่าคือเขา เขาก็อยากเข้ามาหาคุณนะ อยากจะคุยกับคุณนะคะ บางครั้งเขาอาจจะรู้สึกว่า บางครั้งที่เขาเข้ามาแล้วอะ ไม่รู้สิ บางครั้งเขารู้สึกว่าคุณไม่อยากคุยกับเขาด้วยหรือเปล่า อันนั้นคือแบบอารมณ์ของเขาเนาะ ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะแบบ อาจจะแบบแอบกลัวว่าถ้าเกิดเขาหยิบยื่นอะไรเข้ามาหาคุณแล้ว คุณอาจจะไม่สนใจเขาหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า แต่เขาอยากจะเข้ามาคุย อยากจะเข้ามา อยากจะมาทำอะไรให้มันแบบมั่นคงชัดเจนมากขึ้นเนาะในความสัมพันธ์นี้ เบ้นมองว่าจริงๆแล้วทั้งสองคนต้องการสิ่งที่แบบคล้ายๆกันนั่นแหละนะคะ ต้องการให้มันเป็นไปได้อะ แต่ว่าอาจจะแบบมีใครสักคนหนึ่งอะ หรือทั้งสองคนก็ได้ที่ยังไม่พูด ยังไม่เริ่มพูด ยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงนะคะ ได้แต่นั่งคิดนอนคิดอยู่เนาะ ว่าจะให้มันเป็นไปอย่างไร แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้พูดคุยกันน่ะ ไม่มีใคร ไม่มีใครเริ่มก่อนน่ะค่ะ เนาะ ทั้งสองคนอาจจะรู้ก็ได้ว่าจริงๆแล้วเหมือนแบบ อยากให้ ให้เราและเขาเป็นยังไง แต่ไม่มีใครเริ่มพูดก่อน เพราะว่าแอบกลัวกันอยู่ว่าพูดไปแล้วเขาจะโอเคหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะ อืม ขอดูเพิ่มนะคะ แล้วแนวโน้มกับ กับไพ่แนะนำนะคะ ให้กับความสัมพันธ์ของคุณในช่วงปักแรกนี้ Seven of Wands, Three of Pentacles, Hierophant, Five of Cups นะคะ Opportunity นะคะ Forgiveness อีกใบเป็น It's up to you นะ มันแล้วแต่คุณนะคะ ว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับคุณเลยเนาะ คือเว้นมองว่านะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะไปเป็นไปได้เรื่อยๆนั่นแหละ ถ้าหาก ถ้าหากว่ายังอยากที่จะให้มันเป็นไปได้ต่อนะคะ เหมือนแต่ว่าคือ คือเราอาจจะต้องลด ลดทิฐิ ลดกำแพงอะไรอย่างเงี้ยลงมานะ กับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อาจจะลองคิดดูนะคะว่า ว่าจะไปยังไงต่ออย่างที่บอกไปเหมือนเหมือนมันมีการวางแผนหรือมีอะไรอย่างเงี้ยกำลังคิดอยู่ว่า strategy จะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะในบางคนนะคะ เพราะตัว ตัว ตัวคุณเองหรือตัวเขาเองอะ ก็ก็รู้สึกต้องการความชัดเจนต้องการความที่แบบให้มันไปทางในทางที่ถูกต้องนะคะบางแนวโน้มคือแบบบางคนนะคะเขาก็แบบรู้สึกว่าเขาอยากจะสานสัมพันธ์ให้มันไปแบบให้มันไปได้อะบางคนเขาอาจจะนึกถึงภาพครอบครัวนะคะพ่อแม่ลูกอะไรอย่างนี้กันเลยก็ได้นะกับคุณนะคะแต่ยังมีบางอารมณ์ของใครคนหนึ่งนะคะที่ยังคอยมองแต่สิ่งที่ สิ่งสิ่งที่มันแบบอาจจะเป็นไปไม่ได้แต่จริงๆแล้วเราอาจจะคิดไปเองก็ได้อะนะเราอาจจะไปมองแต่จุดด้อยๆจุดเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยในการมีความสัมพันธ์มีความรักกับใครสักคนหนึ่งว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ก็ได้นึกออกไหมคะเนาะมันอาจจะเป็นแบบอื่นก็ได้เพราะว่าคนที่เข้ามามันคือคนละคนกับอีกคนหนึ่งที่เราเคยมีความรักแย่ๆมาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเออถามว่าถ้าคุณยังให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้ให้อภัยกับเขานะคะให้อภัยกับจริงๆแล้วมันมองว่าคุณ forgiveness เนี่ยคือคุณต้องให้อภัยตัวคุณเองด้วยแล้วก็ให้อภัยกับทุกๆความสัมพันธ์ไม่ว่าจะแย่หรือดีนะคะที่คุณมีมาในชีวิตเนี้ยนะคือคุณต้องแบบ forgive อะให้อภัยนะคะแล้วคุณจะสบายใจขึ้นการให้อภัยมันเป็นแบบเหมือนเหมือนเราแบบจะได้ไม่ต้องไปไปไปอะไรกับสิ่งเดิมๆนะคะกับกับเรื่องราวเดิมๆที่มันทำให้เราแบบเสียใจอะไรมาก่อนคือไม่รู้ว่าจะคิดไปทำไมแล้วอะนะคะเพราะมันเป็นเรื่องในอดีตไปแล้วเนาะถ้าเกิดคุณอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครใหม่ๆสักคนหนึ่งอะมันคือการเริ่มต้นใหม่เนาะมันไม่ใช่เริ่มต้นกับคนที่แบบว่าเอ่อเคยทำอย่างนั้นอย่างนี้กับคุณแต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่เข้ามานะคะเข้ามาหาคุณแล้วเขาเป็นคนที่แบบในอดีตที่เคยทำให้คุณเสียใจอะคุณก็ต้องให้อภัยเขาก่อนถ้าคุณยังไม่ให้อภัยเขานะคะยังลืมเรื่องพวกนั้นไม่ได้นะไม่ว่าความสัมพันธ์ไหนมันก็จะไปเดินหน้าต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะในความรู้สึกเบนมันเป็นแบบนี้นะคะแพรมาคือมันมันอยู่ที่ตัวคุณน่ะนะมันอยู่ที่ตัวคุณแล้วความสัมพันธ์ตรงนี้นะว่าจะเอายังไงนะคะทิฐิต่างๆอีโก้ต่างๆมันก็แบบมันแค่เป็นเป็นสิ่งที่มาบอกเราอะว่าไม่ได้สิไม่เอาสิไม่อะไรสิอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วตัวคุณเองอะต้องการอะไรอย่าให้อีโก้มาคอยบอกเราในสิ่งที่เราที่เราต้องการแต่แบบว่าไม่สามารถทำได้เพราะอีโก้เราสูงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะทำตามใจตัวเองทำความคิดทำตามความรู้สึกของตัวเองจะดีกว่านะคะโอเคค่ะชาวราศีมีนลัคนามีนและยังไงก็ขอบคุณมากๆที่กด subscribe กันนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะดูแล take care ตัวเองด้วยค่ะสวัสดีค่ะ